วันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของบทอาขยานนะคะเหตุใดถึงเหตุใดจึงต้องทบทวนเพราะว่าเทอมที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะลูกเนาะในเรื่องของบทอาขยานนะคะเทอมน,นี้นะคะเราก็จะมาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะในส่วนของบทอาขยานบทอาขยานคืออะไรแล้วคะเด็กๆยังจําได้อีกไหมคะ บทอาขยานก็คือเป็นบทท่องจำนะคะที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะยกมาจากร้อยกองในวนนรรณคดีอ่นะคะยกมานะคะามาให้เราท่องจำกันนะคะที่มันจะมีบทร้อยกองจากวนนรรณคดีที่จะมีลักษณะที่เด่นๆหน่อยนะคะจะเป็นในเรื่องของความไพเราะนะคะอาจจะมีหรือไม่ก็มีเนื้อหาที่ดีนะคะที่ยกมาให้เราได้ท่องจํากันนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอ่านนะคะบทอาขยานในเรื่องของ พระอภัยมณีค่ะลูกในเรื่องของพระอภัยน้ำอาที่ยกมาจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะลูกมาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวอ่านไปพร้อมกันเนาะลูกเนาะอ่ะหนึ่งสองสมามบัดเดียวดังง่งเงวังเวงแววสะดุง้งแล้วเลี้ยวแลจะเง้หา เห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมาประคองพาขึ้นไปจนบนบันพุแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกลำเหลือกำนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลด พอไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้นใครรัก รักมัง่งชังชังตอบให้รอบขอบคิดอ่านณนะล้านนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีจงคิดตามไปเอาไม้เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศัก์ศี พอเสร็จคำสำแดงแจ้งคดีรูปโยคียหายวับไปกับตามาชาล,ล้อค่ะเก่งมากๆค่ะลูกอ่านไปพร้อมกันนะคะเรียบร้อยนะคะลูกนักเรียนดูไหมคะว่าบทอาขยันบทน,นี้เนี่ยเป็นของใครเอ่ยใครเป็นคนแต่งคนที่แต่งก็คือ พระสุนทรวูหารนะคะหรือว่าที่เราเคยได้ยินกันว่าสุนทรผู้นั่นเองนะคะท่านเป็นบุคคลคนหนึ่งเลยนะคะที่มีชื่อเสียงในการแต่งกลลนนะคะแต่งบทอากขายอะไรต่างๆนะคะลูกนะเป็นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่โด่งดัง คนหนึ่งเลยนะคะลูกแล้วก็ได้รับการยกย่องจากดิสโก้นะคะให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วยนะลูกเนาะอ่านะคะเก่งมากเลยนะคะนักเรียนลองไปศึกษาประวัติของท่านสุนทรภู่ได้นะคะมีเยอะแยะมากมายเลยะค่ะลูกในหนังสือก็มีในอินเทอร์เน็ตก็มีนะคะอ่านะคะทีนี้นะคะ เมื่อกี้เราอ่านกันไปแล้วเนาะคุณครูอยากใจให้นักเรียนนะคะไปทบทวนนะคะแล้วก็ไปลองฝึกอ่านนะคะที่เราอ่านกันเมื่อกี้นะคะลองไปฝึกอ่านกันนะคะถ้าเกิดว่าใครท่องได้ก็ดีค่ะมัชันล้ะถ้าท่องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะลูกแต่ว่าให้ไปให้ไปลองลองอ่านนะคะแรกๆเนี่ยเราอาจจะอ่านเป็นทำนองปกติก่อนก็ได้ค่ะลูกอ่านปกติเลยนะคะอ่าต่อไปนะคะพอเราอ่านปกติเสร็จแล้วนะคะเราลองมาอ่านเป็นทำนองนะคะต้องเพิ่มทำนอง ใส่ํำน้องให้นิดนึงนะคะลองดูน้อาๆสู้ๆค่ะลูกอ่านะคะสําหรับคาบนี้นะคะเดี๋ยวเราพอไว้แค่นี้ก่อนนะคะเรายวเจอกันคาบหน้านะคะลูกอสัสสลามุอะลัยกุ้มค่ะ